และสืบค้นเพื่อศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และคาดว่าเป็นส่วนหนึ่งของเมืองสุวรรณภูมิโดยพบโบราณวัตถุและโบราณสถาน
สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยว
ที่มีงานศิลปะสมัยทวารวดีหลากหลาย
ที่อู่ทอง
และบางชิ้นบ่งบอกถึงความเป็นเมืองท่า การเผยแพร่พุทธศาสนาที่มีการสันนิษฐานว่าวัดเขาพันเพียงเป็นวัดแห่งแรก จังหวัดสุโขทัย วัด
พระพุทธรูปแกะสลัก
โดยในปีพุทธศักราช 2460 ได้รับการอนุญาตให้สร้างวัดเขาพันเพียงพร้อมกับวัดเขาพระ ในปีพุทธศักราช 2471 ได้รับพระราชทานวิสุคามสีมาคำว่าวิสุคามสีมาคือเขตที่พระมหา
ฝั่งนู้นก็จะเป็นสกายวอล์ก
ใช้เป็นที่สร้างพระอุโบสถ
มีรถกอล์ฟไว้บริการนะครับ
กลายเป็นเมืองแห่งสงคราม จนกระทั่งพระธรรมพุทธิมงคล ออกมาใช้เป็นจุดแกะสลักพระพุทธรูปลักษณะคล้ายหัวมังกรขนาด
อันนี้ก็เดินขึ้นกระไดนะครับ มาไหว้พระกันก่อน
ว่าหน้าผามังกร นอกจากองค์พระพุทธรูปที่ตั้งตระหง่านผดุงมาแล้วนั้น ด้านหลังองค์พระพุทธรูปประกอบด้วยโค้งขนาดใหญ่ความกว้าง 20 เมตร ความลึก 50 เมตร จังหวะที่ย่างเท้าก้าวเข้ามาก็จะได้สัมผัสกับความเย็นสบายแสงลมที่พัดผ่านให้ความรู้สึกถึงความร่มเย็นเป็นสุข การแกะสลัก เป็นประวัติของพระพุทธเจ้า และด้านล่างหน้าประตูเข้า
เสร็จแล้วไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะไปที่สกายวอล์กกันนะครับ นี่คือสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กหน้าผา ใครจะกล้าขึ้น ขาสั่นหมด ไม่รู้จะเสียดายหรือจะดีใจดีนะครับตอนนี้ยังไม่เปิด ก็คือยังไม่เปิดให้เป็นสาธารณะเป็นของอบต.เปิดให้เฉพาะคนที่มาเป็นหมู่คณะแล้วทำเรื่องติดต่อมา กับทางอบท.แต่สำหรับถ้าจะมากันเอง 4-5 คนหรือ พาครอบครัวมาเที่ยวเราจะเปิดให้เข้าเลยยังครับยังไม่ได้เปิดให้เข้านะครับ อุตส่าห์ว่าจะขึ้นไปวัดใจซะหน่อย แต่ตอนนี้ตอนเย็นๆ มาเดินชมวิวได้ ที่อำเภออู่ทองนะครับ
บูชาติดไม้ติดมือมาเราจะได้มีเครื่องสักการะแทนติดมือน้อยๆมากราบมาไหว้มาบูชามาขอพร
แกะสลักหินอ่อนนะครับ
องค์หลวงพ่ออู่ทององค์ใหญ่กัน ขอเรียนเชิญนะ ขอเรียนเชิญจะเดินทางกันมาถึงแล้วจะมาติดต่อขอพรหลวงพ่อกันถ้าท่านจะแลกเหรียญเป็นตาติดต่อที่เจ้าหน้าที่ตู้เกียร์ทองเจ้าหน้าที่
สาธุสาธุ
อาหารปลาได้จ้ะ
พุทธรูปแกะสลัก หน้าผา พุทธรูปแกะสลักหินอ่อน นี่ก็เป็นที่ไหว้พระในถ้ำ วันธรรมดาคนก็มาเยอะอยู่นะครับ ไหว้พระด้วยกันนะครับ สาธุ สาธุครับผม มีน้ำย้อยมาจากข้างบน สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหน วันไหนว่าง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติชมประการใดส่งข้อความมาบอกได้นะครับ